วันนี้ยายหนาจะเก็บหอมไปจัก4 กำ ไปขายตลาดนัด
วันนี้ยายหนา เก็บหอมจ้ะ 10 บาทกำใหญ่ใหญ่กำโตๆจ้ะ แต่ขายไม่ออกจักกำ แกปลูกเป็นเดือนจ้ะ เดือนกว่าได้ไหมนะเนาะแม่เนาะ
เดือนกว่า
เอาไปกี่กำวันนี้
ไป4 กำพอไป5 กำขายไม่ออก
5 กำขายไม่ออกจ้ะ เอาแต่เอาต้นใหญ่ๆนู้นแม่ต้นใหญ่ทั้งเห็นไหม เนี่ยนะ ไปสามต้นขวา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 นั่นแหละนั่นน่ะขวาเออนั่นแหละใหญ่
วันทีแค่นี้
ก็ทำแปลงปลูก หลังบ้านจะปลูก กับผักปัง แปลงน้อยๆเลยจ้ะ ผักชีก็มีแต่ต้นงามๆกว่าจะโตเนาะ จะได้ค่าเม็ดคืนไหมขายก็ขายไม่ออก
กี่ไปโล3 กำ 10 3 กำ 20 หอม
ทำกัน20ไปโละทิ้ง
ธรรมดากำละ10 บาท
กะโทษนะจะได้30 บาทนะเนาะอันนี้ไปโละ ให้มันหมดจ้ะ ต้องปลูกหนาแรงนะเขาจะขายได้หนาแรงไม่ค่อยมีผัก พันนุ่งกระปุกพอปรุงลงไว้อีกจ้ะ หลายอย่าง
ย่างหัวมันคอ หัวคอใหญ่ๆก่อนเนาะ หยอดเม็ดเอานั่นนี่ หยอดหลุมละ2 เม็ด
บอกเนี่ยนะปลูกผักชีเป็นด้วย มีการบอกว่าอยู่ใน YouTube เอาว่ะ ผัด
หยอดหลุมละ2 เม็ดไม่ได้แช่น้ำเพราะเรา ใน YouTube เขาแช่น้ำก่อนอันนี้หยอดไปเลย
ทำไมมันขึ้นล่ะ
ขึ้นดีเอ๊ะดีกว่าไปแช่น้ำ
เขาสูตรเขาก็ต้องแช่น้ำไปก่อน1 คืน
นี่หยอดเลย
ดีนะยังขึ้น
หยอดหลุมละ2 เม็ด2 เม็ดเอามือแย่แย่แล้วก็หยอด พอมาแค่นี้
แล้วก็ มาเก็บน้ำเต้าของพี่สาวให้จ้ะ วู้ลูกใหญ่แกเนาะ2 ลูก อุ้ยน้ำเต้าเขางาม ไม่ใช่ของแม่เด้อของพี่สาว
ของพี่สาว
โอ้ยงามงามงาม ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาด แกะใบไม่งามออก แต่ง กว่าจะได้แต่ละ10 บาท เมื่อวานนี้ไปนั่งช่วยเขาทำขา โอ้ย กว่าจะได้ แกะออก โอ้ย ยากเกิน เห็นคนตีแล้วก็เหนื่อย
ที่ยิบวางยิบวาง
พอทำก็จะได้แต่ละ10 บาท
บางคนเขายิบเลยซื้อเลยเขาไม่ต่อด้วยเขาสงสาร
ก็จะทำก็จะได้แม่ น้ำเต็มแล้วแม่ น้ำล้น ไหนจะมาแต่งมาอะไรมาแกะออก กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนเนาะ
วันนั้นมาได้เก็บหนวดทิ้งมั้งก็ขายไม่ได้ หนวดยาวนี่ ไม่ต้องเก็บรากออก รากออกที่สวย
มีคนมาจับไหมน่ะ
ไม่มีใครแตะใครต้องเลย ถ้าเขามาซื้อก็จะลดให้เขาเอง หัวหอมไปอีก ขีดครึ่ง
ขีดครึ่งกี่บาท
10 บาท
10 บาท
จะเอาไปสองขีดหลายๆ
โอ้ย <laughs> แจกฟรีที่ก็ดอก <laughs> ดูว่า 10 บาทโพดโพจะเอาสองขีดอีก แจกฟรีเลยไหมแม่ โอ้ย 10 บาทแม่เอ้ย เมื่อก่อนเนาะ 10 บาทเนาะ โอ้ย ยิบแล้วยิบอีก แพงโพดอันนี้ 10 บาท ปั่นก็แจกฟรี น้ำเจาะบาดาลจ้ะ แม่ก็ใช้น้ำไฟก็เดือนละ 300 ส่วนมากก็จะรดน้ำต้นไม้หลายกว่า ถ้าคิดคำนวณแล้ว โอ้ย จะได้อะไรนะแม่เนาะ 10 บาท <laughs> กำละ 10 บาทอะ โอ้ย แจกฟรีนะแม่เนาะ 10 บาท ออนซอน 10 บาท ไปปลูกขายเมืองนอกปะ 10 บาท
ขายชีนี่เขาถามหาชีหูกระต่ายอีก ได้ 3 กำแล้ว
ผักบุ้งก็ขาย หอมชีก็ขาย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ขาย สรุปแล้วขายได้แต่ถุง <laughs>
ขายไม่ได้ ขาย 3 กำ 20 อีก
โละ
โละ โละ โละ ได้เท่าไหร่แล้วนี่ ได้ 4 กำแล้ว
4 กำ
กำที่ 5 แล้วแหละ ได้ 5 กำเหมือนเดิมอีก เดี๋ยวก่อนเด้อ
เดี๋ยวกันเด้อ
ก่อน สวยๆ ก่อน
เอาจับโชว์
เดี๋ยวก็กำนี่
ได้
กำได้ 5 กำ
ได้ 5 กำได้กี่บาท
50 บาท
10 บาทจะขายหมดไหม
ขายหมดไหม
คลิปนี้ก็ขอลาเพียงนี้เด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย 50 บาท